น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้วันพฤหัสที่ 15 ของเดือนสิงหา วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็เป็นจิตอาสานำหนังสือการเดินวิ่งการกุศลของเขาศาลา เราก็จะมาส่งหนังสือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทัน เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปสู่ในห้องท่าน ห้องรับรองของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เพื่อจะไปยื่นหนังสือให้ กับทาง เขาศาลาที่มอบหมาย ให้เราทีมงานคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสาได้นำหนังสือมามอบให้เชิญตามคนสุรินทร์ทำดีไปในห้องท่านผู้ว่าด้วยกันครับเชิญครับ จะต้องไปที่กองกำลังอะไรมณฑลที่5ใช่ไหม
ทบ25
ถ่ายรูปให้หัวหน้ามีเดี๋ยวให้ส่งให้เจ้าคุณดู ว่าเราได้นำหนังสือมาถึงแล้ว
ครับ
ครับตอนนี้เราก็ ลงจากยื่นหนังสือจากห้องท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทันเสร็จเราก็ได้เดินทางลงมาที่ห้องท้องถิ่น จังหวัดสุรินทร์เพื่อจะนำหนังสือ เรียนท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ตามที่หนังสือเรียนเชิญจากเขาศาลาครับเดี๋ยวตามคุณสุรินทร์ทำดีนะครับวันนี้จิตอาสามาส่งหนังสือให้หน่วยงานราชการนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้องท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันครับเชิญตามคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปที่ห้องท่านท้องถิ่น ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาที่ห้องท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ที่จะมาส่งหนังสือนะครับ การเดินวิ่งการกุศลของเขาศาลานะครับ ที่เราได้รับมอบหมายมาจาก เขาศาลานะครับ เพื่อที่จะมาส่งให้ท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ท่าน เกียรติชัยเกตวงศานะฮะวันนี้ก็ท่านคงติดประชุม เราก็มอบให้คนสวยของเรา หรือจะมอบให้แม่จันหรือเปล่าแม่จันดีกว่า เพราะแม่จันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อะไรคะ
ก็แล้วแต่ก็เอาไว้ลงรับแล้วก็ยื่นให้ท่านด้วยมาจากเขาศาลาเดินวิ่งการกุศลครับ
จัดวันไหนคะ
วันนี้ น่าจะเป็นที่8 29 เดือนหน้าเนาะ ครับ
โอเคค่ะ
พอดีไปบุเชษมาท่านก็เลยฝากหนังสือมาให้ท่านผู้ว่าท่านท้องถิ่น แล้วก็เหลือที่กองกำลังไหมมณฑล
ค่ะค่ะ
มทบ25
โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวนำเรียนเจ้านายนะคะ
มณฑลที่5 โอเคครับ ครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่มทบ25เนาะ ครับเดี๋ยวเดินทางไปทางนู้นต่อเหลืออีกสุดท้าย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
จ้ะโชคดีนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับจิตอาสาวันนี้ bye bye มาวันนี้มีโอกาสเดิน ส่งหนังสือให้ทาง เขาศาลานะวันนี้เดินวิ่งการกุศลนะครับวันนี้คนสุรินทร์ทำดีครับ ไปตรงไหนก็มีแต่คนใช้งาน ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่มทบ25ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นต่อเหลืออีก โอเคครับเดี๋ยวตามเราไปที่นู่นครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราก็เดินทางมาจากศูนย์ราชการหรือศาลากลางแห่งใหม่ ก็ที่จะเดินทางมา มณฑลที่ 25 เนาะ ครับมณฑลที่ 25 เพื่อที่จะ ยื่นหนังสือเดินวิ่งการกุศลของเขาศาลานะครับ วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็จิตอาสาได้นำหนังสือมายื่นให้ท่านผู้บัญชาการมณฑลที่ 25 ครับเดี๋ยวตามคนสุรินทร์ทำดีเข้าไปในด้านในมณฑลที่ 25 ด้วยกันเชิญเลยครับตามคนสุรินทร์ทำดีครับ ไง นิดหน่อย ยูบุ๊ก เอาไปให้ ครับตอนนี้เราก็ได้มาส่งหนังสือให้เดินวิ่งการกุศลของเขาศาลานะครับที่มณฑลที่ 25 นะครับตอนนี้เราก็มาถึง มือเจ้าหน้าที่ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสาเราก็ได้มา ส่งหนังสือให้ คณะทำงานกรรมการ เดินวิ่งการกุศลของเขาศาลาเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นจุดสุดท้ายวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็จะ ขอจบเพียงรายงานเท่านี้นะครับเดี๋ยววันเดินวิ่งการกุศลเดี๋ยวเราไปพบกันที่เขาศาลาด้วยกันครับวันที่ 28 29 ของเดือนกันยานะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่เขาศาลาครับสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ